กลับมาอีกครั้งเพื่อนๆนี่เรายังอยู่ในแมปโจมตีห้องน้ำและพี่โอยังเป็น Speaker ตัวเล็กอยู่ ตัวจิ๋วอยู่ Speaker ตัวจิ๋วโอ้ยฉีดเป็ดมาแล้ว เปิดมาก็โอ้โหใครเล่นนิวเคลียร์เยอะแยะมากมาย เยอะจิ๋วอันนี้อันนี้ ที เอ็น ที ใหญ่ โอ้ ไอเจ้า อาร์ เค อาร์ เค ที อี เอ็ม สี่ร้อยนี่เล่นนิวเคลียร์ซะแบบที่บ้านผลิตนิวเคลียร์ไงเนี่ย ว้า ปึ๊บนี่แชร์ด้วยเสียงโอ้ นี่มัน ดงอะไรเนี่ย ดงระเบิดตัวเองเหรอเนี่ยอ่ะเรียบร้อย นั่นดีเจหวัดดีดีเจยิงหัวเน่ง มา มาเรียบร้อยฝั่งนี้เคลียร์ เอาละครับขึ้นที่ห้าอยู่นะครับตอนนี้ทุกคน และทุกคนกำลังอยู่กับ awake แน่นอนอุ๊ยแตกไหมโอ้โหแตก ปื๊ดโอ้โหระเบิด โอ้โหโคตรโหด โอ้ มา Speaker Guy นี่พ่นเป็ดอย่างเดียวเลยนะ พ่นเป็ดอย่างเดียวนะตัวเองอ่า โอ้โหเยอะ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 รอรอรอตะเคมาก่อนอุ้ยรอมาทำไมตรงนี้โอ้โหระเบิด โคตรโหดเดี๋ยว วึบ โอ้โหโคตรเยอะ ฟืบนี่อย่าเพิ่งระเบิด เคลียร์ก่อน เดี๋ยวตอนนี้มีอะไรบ้างกระเป๋าอ่ะตอนนี้ของขวัญมีละอ่าแล้วครับ เราได้เคลมแล้วครับตัวเอง ถ้าได้เคลมก็เคลมสิครับจะรออะไรใช้ไปเลยดีกว่าสามสิบนาทีมาแล้วครับ อ่าพ่นเป็ดเป็ดพะโล้มา อย่างนี้แล้วเก็บงานกันสนุกสนาน มาพ่นเป็ดกันสนุกสนานแล้วตอนนี้อ่า อ่านี่ฉีดส้วม นี่ เรื่องความสะอาดไว้ใจพี่ได้ แน่นอนอุ้ยโดนโดนโดนตอดโดนกัดขาไม่เป็นไร ปึ๊บนี่แน่จะกัดขาฉันเหรอ ยากไปสาว นี่ตอนนี้ เงินพุ่งอย่างรุนแรงนะตอนนี้ ห้าหมื่นเก้าแล้วว่า อยากได้ปืนใหม่มากเลยอยากได้แบบรัวๆว้า โอ้โห ยิงหน้าแง โอ้ยซุ่มหน้าดำนี้ถึกใช้ได้ อ่าบินอย่างนี้ได้เลย ยิงบนเนี่ยแหละยิงบนส้วมมันนี่แหละ อ่า ยิงไปนี่เอาละครับฉีดเป็ด เอาให้เฉา ล่วงไปซะ บอกได้เลยจะได้ล่วง ล่วงแน่นอน ถ้าง่วงก็ไปนอนก่อนได้นี่ยิงปุ้งปุ้งซุ่มดีเจ เม็ดเดียว เม็ดเดียวสู่ขิด ยิงไปยิงไป โอ้ย ว้าว ว้าวมาแล้วครับช่วยด้วยนะ ร่วมด้วยช่วยกันสุดยอดไปเลย เรียบร้อยครับคืนนี้คืนที่หก ผ่านยัง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยไอตัวนี้เหรอ โอ้โหเฮ้ยหวัดดีนายมีอมยิ้มด้วยเหรอ สุดยอดไปเลยฮะ เรียกร้องมาแล้วครับได้แล้วเพลนอีกหนึ่ง มา บอกกลัวแล้วตอนนี้บอกกลัวมีทั้งเพลนมีทั้ง เขาเรียกไงเจ้านี่ ปล่อยไว้ไม่ได้อันตรายทีเดียว อยู่ข้างบนใช่ไหม อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเก็บก่อน เก็บของแป๊บ ว้า อ่าแล้วตอนนี้เก็บของแป๊บ จัดว่าแจ่ม มา อุ๊ยอุ๊ยระวังใจเย็นตัวเองขอโทษ ตัวเองขอโทษใจเย็น เอาแล้วครับตอนนี้ มา เจอกันหน่อยสาวน้อยสาวน้อยลอยช่างอี ปล่อยเป็ดเป็ดพะโล้ เอาแล้วตอนนี้ มาเลยเข้ามาเลย โอ้เย่ มาเลย เล่นให้หมดตอนนี้โอ๊ยใจเย็นใจเย็นสาวเอ้ยฉันก็บินได้นะตัวเอง นี่บินสูงกว่าด้วยบินสูงกว่าได้เปรียบ เป็นไงล่ะชัดชัด ฉีดฉีดล่วงลงมาซะฉีดฉีดฉีด อุ้ยเชื่อจ้าเชื่อโอ้ยเออ เฮ้ยไร้กาดไร้กาด ตอนนี้ศัตรูมี เหลือสี่สองตัว สงสัยไม่ไหวละปล่อยนิวเคลียร์ดีกว่า สักลูกเป็นไงล่ะบึ้มก็ให้โอ้โหโหดเป่ง โคตรโหด ปล่อยเพนด้วยเอา อายา มาแล้วครับ มาแล้วครับเพลนเรามาแล้วนี่นี่ยิงกระจุย ยิงกระจุย อ่า อุ้ยโอ้โห โคตรโหด นี่แน่เผาหัวเลย โอเค จัดว่ารู้เรื่องโอ้โหอะไรเนี่ยมันเยอะจัง ปึ๊บ ยิงหน่อย ยิงหน่อยสหาย ดีมาก เพนนี่จะเป็นยิงเลเซอร์นะครับ ยิงมันเจ้าเพลน ดีมาก อ่า เผาผลาญเผาผลาญ โอ้โหโคตรโหด ดีมาก เพื่อนหายไหนหมดเนี่ยโอ้ยโดนยิง เฮ้ยเพื่อนหาย ยังมีอยู่ ศัตรูเหลือสี่ บ้า เวลาเหลือยี่สิบสี่ จะรอดไหมเนี่ย โอเคสามแล้วไปไหนอีกเนี่ยโอ้โหนู่นเหรอ ไหวไหมเนี่ยศัตรูเหลือสาม อ่า มาเหลือเก้าผ่านไหมวะเนี่ย โหอะไรเนี่ย เราสู้ไม่ได้เหรอ โอ้ยแย่เลยบ้าบอล้มเหลวเกมจบนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนครับ คลิปนี้พี่โอกลายเป็น speaker speaker ป่ะวะน่าจะเป็น speaker guy นะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ